ดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ในเดือนธันวาคมนี้จะเป็นอย่างไร มาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ ดาวเจ้าเรือนตัวตนหรือเจ้าเรือนตนุลักษ์ของชาวราศีสิงห์คือดาวอาทิตย์นะครับการที่ดาวอาทิตย์ของคุณโคจรไปอยู่ในเรือนของพันธุซึ่งถือว่าเป็นเรือนของราศีพิจิกแบบนี้นับว่านะครับชาวราศีสิงห์จะได้รับเรื่องราวที่ดีๆเกิดขึ้นคือเขาบอกว่าจะมีไฟในการขับเคลื่อนชีวิตเป็นอย่างดีเพราะเนื่องจากว่าดาวอาทิตย์เองโคจรไปอยู่ในพันธุพันธุคือการวางรากฐานชีวิตคุณจะมีจิตใจในการที่อยากจะสร้างความสำเร็จแล้วก็จิตใจในการที่อยากจะวางรากฐานชีวิตอะไรบางอย่างบางคนอยากจะมีบ้านบางคนอยากจะมีรถบางคนอยากจะสร้างความสำเร็จให้กับชีวิตเกิดขึ้นในช่วงเวลานี้เช่นเดียวกันโดยเฉพาะจังหวะที่ดาวอังคารซึ่งอยู่ในเรือนพฤษภเพ่งเล็งกับดาวอาทิตย์แบบนี้อังคารเป็นดาวแห่งความขยันอดทนนะครับแล้วก็ได้ตำแหน่งเป็นอุดมเกณฑ์และก็องค์เกณฑ์ด้วยเมื่อเล็งกับดาวประจำตัวของคุณแบบนี้ก็ส่งผลทำให้ชาวราศีสิงห์เองมีจุดของการขับเคลื่อนชีวิตเป็นอย่างดีชาวราศีสิงห์เองจะมีไฟในการที่จะสร้างชีวิตที่ดีเกิดขึ้นนั่นเองครับโดยเฉพาะต้องบอกว่าเรื่องราวดีๆของคุณจะขับเคลื่อนได้อย่างมากเลยทีเดียวโดยเฉพาะหลังจากวันที่ 16 ธันวาคมในเวลา 21:35 น.เมื่อดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณโคจรยกออกจากเรือนสิงห์เข้าไปสู่ในเรือนของราศีธนูซึ่งถือว่าเข้าไปสู่ในเรือนของคู่มิตรนั่นเองครับธนูนะครับมีดาวพฤหัสครองเรือนอยู่ซึ่งดาวพฤหัสนับว่าเป็นคู่มิตรที่ดีกันกับดาวอาทิตย์เขาเรียกว่าคู่มิตรใหญ่ที่เกื้อกูลกันเป็นอย่างดีสนับสนุน support กันเป็นอย่างดีฉะนั้นการที่ดาวประจำตัวของคุณคือดาวอาทิตย์โคจรไปอยู่ในเรือนเพื่อนหรือบ้านเพื่อนแบบนี้เท่ากับว่าคุณก็จะได้รับอานิสงส์ที่ดีจากการได้รับการเกื้อกูลสนับสนุน support เป็นอย่างดีครับของชีวิตคุณและนอกจากนั้นภพเรือนของธนูเองก็นับว่าเป็นภพเรือนของปุตตะปุตตะคือเกณฑ์การที่จะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆหรือเกณฑ์การที่ริเริ่มอะไรใหม่ๆขับเคลื่อนชีวิตที่ใหม่ๆเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันทำให้คุณนะครับจะได้เจอโอกาสใหม่ๆในชีวิตเกิดขึ้นได้สูงเลยทีเดียวหรือคุณจะให้เห็นลู่ทางและก็จังหวะชีวิตที่เป็นจังหวะใหม่ๆนะครับการเดินทางการท่องเที่ยวก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะว่าปุตตะก็นับว่าเป็นเรือนแห่งการสร้างความสุขความบริบูรณ์ให้กับตัวเองได้ด้วยเช่นเดียวกันฉะนั้นต้องบอกว่าความสุขของคุณจะเกิดขึ้นหลังจากวันที่ 16 ธันวาคมความตึงเครียดก่อนหน้านี้จะเริ่มจางลงไปนะครับคุณจะรีแลกซ์ได้มากๆเลยนะครับหลังจาก 16 ธันวาคมเป็นต้นไปมีจุดของการได้ท่องเที่ยวมีจุดของการได้เจอกับสิ่งใหม่ๆมีจุดของการที่คุณจะมีความสุขในการใช้ชีวิตเป็นอย่างดีกันเลยทีเดียวแล้วก็มีความสำเร็จที่รอคอยกันอยู่ด้วยเช่นเดียวกันเพราะอย่างที่บอกแหละครับว่าการที่ดาวประจำตัวอยู่ในเรือนคู่มิตรอย่างดาวพฤหัสแบบนี้ก็จะส่งผลลัพธ์ที่ดีมากๆให้กับตัวของคุณได้ด้วยนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับการที่ดาวอาทิตย์ของคุณอยู่เคียงข้างกันกับดาวพุธของคุณแบบนี้นะครับพุธเองนะครับถึงเป็นปลาก็จริงแต่อาทิตย์กับพุธอยู่ร่วมกันนับว่าเป็นดาวคู่วิชาการนะครับก็จะส่งผลทำให้ชาวราศีสิงห์เองพูดจามีหลักการน่าเชื่อถือกันเป็นอย่างดีกันเลยทีเดียวละครับคุณจะนำเสนออะไรไปคนก็มักจะชื่นชอบชื่นชมในตัวคุณ ฉะนั้นช่วงเวลานี้ใครทำธุรกิจส่วนตัวก็จะเริ่มมีความสำเร็จนะครับเกิดขึ้นได้สูงเลยทีเดียว ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องการงานของชาวราศีสิงห์กันบ้างนะครับสำหรับดาวเจ้าเรือนการงานของชาวราศีสิงห์ก็คือดาวศุกร์ฉะนั้นการที่ดาวศุกร์ของคุณโคจรไปอยู่ในเรือนพุธในแบบนี้ อาจจะทำให้คุณนะครับอาจจะเจอเรื่องราวของการไม่มั่นคงเกี่ยวกับการงานอยู่ เพราะเนื่องจากว่าดาวศุกร์ณตำแหน่งของในเรือนพิจิก ได้ตำแหน่งเป็นปละนะครับซึ่งนั่นหมายความว่ายังมีความไม่มั่นคงเกี่ยวกับการงานได้ด้วยเช่นเดียวกัน แต่เนื่องจากว่าเจออังคารเพ่งเล็งกันกับดาวศุกร์แบบนี้ อังคารนะครับอยู่ในเรือนของศุกร์ขณะที่ดาวศุกร์อยู่ในเรือนของอังคาร เขาเรียกว่าเกษตรสลับเรือนหรือว่าต่างคนต่างแลกบ้านกันอยู่นั่นเองครับและอีกอย่างนะครับดาวศุกร์และก็ดาวอังคารก็ถือว่าเป็นดาวคู่มิตรกันเกื้อกูลกันเป็นอย่างดี เพราะฉะนั้นก็เพียงแค่ว่าแลกบ้าน แล้วก็อยู่ในเรือนของคู่มิตรกันและกัน ก็เกื้อกูลสนับสนุนกันและกันอย่างดีครับทำให้การงานของชาวราศีสิงห์ก็ยังขับเคลื่อนไปได้ มีความสำเร็จ มีเรื่องราวของการคืบหน้า และก็ได้รับการสนับสนุน support กันเป็นอย่างดี และนอกจากนั้นครับอังคารของชาวราศีสิงห์ก็นับว่าได้ตำแหน่งที่เป็นที่ตำแหน่งที่ดีก็คือได้ตำแหน่งติดองค์เกณฑ์และก็อุดมเกณฑ์อีกด้วยนะราศีพฤษภทำให้ชาวราศีสิงห์เองครับได้อานิสงส์จากอังคารให้คุณประสบความสำเร็จเกิดขึ้นได้สูงเลยทีเดียว นอกจากนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ ดาวอังคารของคุณก็ยังมาจากภพสุภะภพสุภะแปลว่าภพของความสำเร็จภพแห่งการที่จะทำให้คุณเติบโตขึ้น หรือว่ามีความก้าวหน้าเกิดขึ้นในชีวิตนั่นเองทำให้การคืบหน้าเกี่ยวกับการงานของคุณจะมีความสำเร็จ ใครคาดหวังเกี่ยวกับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ก็จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีกันเลยทีเดียวครับ โดยเฉพาะหลังจากวันที่ 1 ธันวาคมในเวลา 15:11 น.เมื่อดาวมฤตยูนะครับจะยกออกมาจากเรือนของราศีพฤษภเข้าไปสู่ในเรือนของราศีเมษเรียกได้ว่านะครับมฤตยูหลุดจากเรือนการงานของชาวราศีสิงห์ทำให้ชาวราศีสิงห์มีรูปแบบการงานที่ขับเคลื่อนไปได้ดีกว่าเดิม หรือก่อนหน้านี้ที่มฤตยูเล่นงานคุณอยู่อยู่ๆเขาก็จะออกพ้นไปแล้วนะครับความอึดอัดความกดดัน ความไม่ชัดเจน ความไม่แน่นอนของคุณเกี่ยวกับการงานนะครับความอึดอัดต่างๆ ก็จะเริ่มคลี่คลายแล้วก็หลุดพ้นได้หลังจากวันที่1ธันวาคมเมื่อมฤตยูยกออกไปนั่นเองครับทำให้ชาวราศีสิงห์เองครับมีชีวิตด้านการงานที่ราบรื่นขึ้น มีความสำเร็จมากขึ้น ใครคาดหวังเกี่ยวกับตำแหน่งก็จะได้รับตำแหน่ง ใครคาดหวังเกี่ยวกับงานใหม่ ก็จะประสบความสำเร็จได้งานใหม่นะครับอย่างที่บอกไปนั่นแหละครับโดยเฉพาะโดดเด่นมาก หลังจากจังหวะที่ดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณ ยกเข้าไปสู่ในเรือนปุตตะเรือนของธนูนั่นเอง ใครคาดหวังเกี่ยวกับสิ่งใหม่ๆ ชีวิตของคุณก็จะได้รับสิ่งนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นใครอยากสมัครงาน หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มีการเปลี่ยนแปลง คุณก็จะได้รับโอกาสนั้นเกิดขึ้นได้เลยทีเดียว นอกจากนั้นนะครับดาวศุกร์ของคุณก็จะมีการเปลี่ยนแปลงภพเรือน หลังจากวันที่ 8 ธันวาคม ในเวลา 02:48 น.ศุกร์นะครับจะยกออกจากเรือนของพันธุหลุดจากความเป็นปลาเข้าไปสู่ในเรือนของธนู และก็ได้ตำแหน่งเป็น มหาจักรนะครับเรียกได้ว่าดาวศุกร์คือดาวเจ้าเรือนการงาน เมื่อได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรก็คือตำแหน่งที่สำเร็จ แต่ก่อนที่จะสำเร็จก็อาจจะต้องฝ่าฟันนิดนึงนะครับเหนื่อยนิดนึงสู้นิดนึงก่อนนะครับจึงจะประสบความสำเร็จได้ มหาจักรคือต้องฟักตัวให้เป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉงก็คือลักษณะของการที่ต้องดิ้นรนก่อนต่อสู้ก่อนต้องฝ่าฟันนิดก่อนนะครับจึงจะมีเรื่องราวของความสำเร็จตามมานั่นเองครับแต่อีกสิ่งที่สำคัญหนึ่งอีกอย่างหนึ่งครับดาวศุกร์เมื่ออยู่ร่วมเรือนไปกับดาวอาทิตย์ก็คือติดตำแหน่งคู่สมพลดาวศุกร์เมื่ออยู่ร่วมเรือนกับดาวศุกร์ก็ยังเป็นดาวคู่ธาตุก็ยังมีการเกื้อกูลให้ประสบความสำเร็จเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องในเรื่องของการงานนั่นเองจึงนับได้ว่าครับการงานของชาวราศีสิงห์ในเดือนนี้ในเดือนธันวาคมนับได้ว่าจะต้องมีจุดอะไรบางอย่างที่จะเกิดขึ้นให้คุณรู้สึกดีๆกับในเรื่องราวของการงานเกิดขึ้นได้ด้วยนั่นเองครับต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องการเงินของชาวราศีสิงห์กันบ้างนะครับสำหรับดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวราศีสิงห์ก็คือดาวพุธนั่นเองการที่ดาวพุธของคุณโคจรไปอยู่ในเรือนปุตตะแบบนี้ก็ถือว่ามีความสำเร็จอยู่เช่นเดียวกันนะครับเพราะถึงแม้นะครับดาวพุธได้ตำแหน่งเป็นปลาก็จริงนะตำแหน่งนี้แต่เนื่องจากว่านะครับอยู่ในเรือนของพฤหัสก็ยังมีจุดของการเกื้อกูลกันดูแล support ซึ่งกันและกันนะครับคือดาวพุธเป็นดาวแห่งสติปัญญาคำพูดการสื่อสารเมื่อไปอยู่ในเรือนพฤหัสแล้วก็เป็นภพเรือนที่ดีอย่างปุตตาแบบนี้นะครับก็ยังเป็นลักษณะของการที่เรียกว่ายังได้รับการสนับสนุนเกื้อกูลกันเป็นอย่างดีและยิ่งจังหวะที่ดาวอาทิตย์เข้ามา support คุณนะครับก็จะยิ่งขับเคลื่อนเป็นอย่างดีเลยทีเดียวจึงทำให้นะครับการเงินของชาวราศีสิงห์ในเดือนนี้ก็ยังมีความสำเร็จอยู่มีการขับเคลื่อนได้ดีอยู่อาจจะมีความไม่มั่นคงเกิดขึ้นได้จากอิทธิพลของการที่เรียกว่าพุธเป็นตำแหน่งปลาก็คือเอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่พูดง่ายๆคือถ้าเกิดเป็นธุรกิจก็บางช่วงของธุรกิจก็รู้สึกว่าดีเหลือเกินแต่บางช่วงก็เงียบๆนะครับมันก็จะเป็นลักษณะของการที่เรียกว่าเอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้นั่นเองเกี่ยวกับการเงินเพราะฉะนั้นการเงินของคุณก็จะเป็นลักษณะของการที่เรียกว่าติดติดขัดขัดแล้วก็ดีๆเป็นช่วงๆได้ด้วยเช่นเดียวกันแต่ภาพรวมก็ยังลักษณะที่เรียกว่าเป็นด้านบวกอยู่นั่นเองครับเพราะเนื่องจากว่าอย่างที่บอกไปนั่นแหละครับว่าดาวทั้ง3ดวงที่ support กันอยู่ตรงนี้ต่างฝ่ายต่างเกื้อกูลซึ่งกันและกันและดาวพุธเป็นปลาก็จริงแต่เป็นปลาณเรือนของพฤหัสแบบนี้ก็ยังเป็นจุดที่เรียกว่าได้รับการสนับสนุนอยู่และแถมอยู่ในเรือนภพปุตตาแบบนี้ก็คือเกณฑ์การที่เรียกว่าได้รับโอกาสใหม่ๆช่องทางใหม่ๆและก็ลู่ทางใหม่ๆได้ด้วยเช่นเดียวกันบางคนนะครับอาจจะได้เจอช่องทางการสร้างเงินใหม่ช่องทางการหาเงินใหม่ๆหรือหาโอกาสใหม่ๆเกี่ยวกับการทำเงินหรืออยู่ๆก็มีเงินจากการที่ได้แบบฟลุกๆได้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะปุตตะก็ถือว่าเป็นภพเรือนแห่งความเสี่ยงปุตตะเป็นภพเรือนของการที่เรียกว่าเล่นหวยรวยเบอร์ได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครคาดหวังเกี่ยวกับหวยรวยเบอร์หรือโชคลาภอะไรที่เข้ามาแบบฟลุกๆแล้วล่ะก็ลุ้นกับเขาได้แต่เนื่องจากว่าดาวพุธเป็นตำแหน่งที่เรียกว่าเป็นปลาก็เท่ากับว่าได้มาแค่เล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นก็อย่าเล่นเยอะแล้วกันนะครับอาจจะถูกบ้างนะครับแต่ว่าถูกเล็กๆน้อยๆนั่นเองครับต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องความรักของชาวราศีสิงห์กันบ้างนะครับสำหรับดาวเจ้าเรือนความรักของชาวราศีสิงห์คือดาวราหู ฉะนั้นการที่ดาวราหูซึ่งเป็นดาวความรักของคุณโคจรไปอยู่ณเรือนราศีเมษได้ตำแหน่งเป็นเทวีโชคและก็อยู่ในเรือนของเมษนะครับซึ่งเป็นเรือนธาตุไฟแบบนี้ความรักของคุณก็ค่อนข้างร้อนแรงกันเลยทีเดียวครับมีความสำเร็จเกิดขึ้นมีเรื่องราวของความรักที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้ดีเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าหลังจากวันที่1ธันวาคมเมื่อมฤตยูยกเข้ามาเคียงข้างกันกับดาวราหูแบบนี้ก็อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงว่าบางคู่อาจจะมีเรื่องราวของการเปลี่ยนแปลงได้นะครับถ้าเกิดใครละหองละแหงกันอยู่ก็มีจุดเสี่ยงและก็เปราะบางมากเกี่ยวกับการที่อาจจะมีเรื่องราวของการแตกหักกันหรือมีความไม่เข้าใจเกิดขึ้นได้สูงกันเลยจากเรื่องราวของการที่ควบคุมอารมณ์กันไม่ค่อยได้8กับ0เมื่อมาอยู่ร่วมกันเป็นดาวคู่โมหจริตราหูเป็นดาวธาตุลมมฤตยูก็เป็นธาตุลมฉะนั้นลมอยู่กับลมก็คือควบคุมไม่ได้ต่างฝ่ายต่างก็ห้ำหั่นกันและกันนะครับทำให้บางคู่นะครับก็อาจจะมีเรื่องราวของการขัดแย้งกันได้เช่นเดียวกันแต่ข้อดีก็มีเช่นเดียวกันครับการที่ราหูเข้ามาเจอกับดาวมฤตยูแบบนี้สิ่งที่ดีก็คือบางคู่ก็จะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงกระทันหันเลยก็คือพัฒนาความสัมพันธ์แบบก้าวกระโดดไปเลยทีเดียวอยู่ๆก็ได้แต่งงานกันเลยทีเดียวเพราะว่าอย่างน้อยๆภพเรือนนี้คือภพเรือนของสุภะสุภะคือความสำเร็จการวางรากฐานสิ่งที่ต้องเติบโตสิ่งที่ต้องมั่นคงเพราะฉะนั้นคู่ครองของคุณก็จะต้องมีลักษณะของการที่เรียกว่าก้าวหน้าขึ้นกว่าเดิมมีรูปแบบของการที่ต้องเติบโตขึ้นพัฒนาความสัมพันธ์มากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองครับก็ถือว่านะครับในช่วงจังหวะในเดือนธันวาคมนี้สำหรับคนที่มีแฟนอยู่แล้วก็ยังมีจุดที่ดีอยู่นะครับแต่เพียงแค่ว่าระมัดระวังในเรื่องราวของการขัดแย้งเอาไว้ด้วยสักหน่อยก็ดีครับส่วนคนที่ยังโสดอยู่นะครับก็ถือว่าลุ้นได้เลยทีเดียวครับเพราะว่าไอ้ดาวมฤตยูเนี่ยมันก็เป็นดาวแห่งการเปลี่ยนแปลงและก็เกิดขึ้นแบบฉับพลันฉะนั้นนะครับเมื่อนะครับยิ่งจังหวะของการที่เรียกว่าดาวศุกร์เองโคจรไปอยู่ในปุตตะมีปุตตะถึง3ดวงด้วยกันนะครับในดาวนะครับที่โคจรอยู่ไม่ว่าจะเป็นดาวพุธดาวอาทิตย์แล้วก็ดาวศุกร์นะครับที่อยู่ในเรือนปุตตะคือเรือนแห่งการเริ่มต้นฉะนั้นคนที่ยังโสดอยู่เมื่อเรือนนี้เด่นเขาบอกว่าก็มีเกณฑ์แหละครับที่คุณจะได้รับเรื่องราวของการได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆมีเกณฑ์การที่คุณจะได้เจอคนที่ถูกใจเข้ามายิ่งดาวพฤหัสนะครับซึ่งถือว่าเป็นเจ้าเรือนปุตตะจะกลับมานะครับเป็นเกษตราธิบดีอีกครั้งแล้วก็เดินหน้าโฟลว์ไปอีกครั้งคือเดินหน้าไม่ติดถอยหลังแล้วนั่นเองครับเลิกพักองศาแล้วนั่นเองก็จะสร้างความสำเร็จให้กับชาวราศีสิงห์อย่างต่อเนื่องกันเลยทีเดียวครับที่จะขับเคลื่อนให้ชาวราศีสิงห์มีความสำเร็จจากคนโสดที่อยากต้องการคู่ครองที่ดีหรือคนที่ถูกใจเข้ามาในชีวิตก็ถือว่าเป็นจังหวะเดือนที่จะมีเกณฑ์การสละโสดเกิดขึ้นได้หรือเจอคนที่ถูกใจเข้ามาได้มาแบบเหลือเชื่อมาแบบกระทันหันมาแบบฟลุกๆอาจจะใช้เกี่ยวกับโซเชียลมีเดียก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะราหูเองก็นับว่าเป็นดาวแห่งเทคโนโลยีหรือเป็นดาวแห่งออนไลน์นะครับบางคนหลายคนก็อาจจะเจอจากออนไลน์ก็ได้เพราะฉะนั้นก็อย่ามองข้ามตรงจุดนี้นะครับเพราะว่าคุณอาจจะเจอคู่ที่ถูกใจ ได้ด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองจากออนไลน์ครับและนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ในเดือนธันวาคมนี้นะครับต้องบอกว่าในเดือนธันวาคมนี้ของชาวราศีสิงห์ถือว่าเป็นเดือนที่ดีเลยทีเดียวนะครับในการที่คุณจะประสบความสำเร็จโดยเฉพาะการงานและก็การเงินและก็รวมถึงความรักด้วยเช่นเดียวกันคุณจะมีการที่จะได้เจอช่องทางใหม่โอกาสใหม่ลู่ทางใหม่ชีวิตที่จะผลักดันให้คุณมีแรงมีไฟในการขับเคลื่อนในการสร้างชีวิตและก็ในการสร้างความสุขให้กับตัวเองได้ด้วยเช่นเดียวกันโดยเฉพาะอย่างที่บอกไปนั่นแหละครับหลังจาก 16 ธันวาคมคุณก็จะมีความสุขมากขึ้นได้ใช้ชีวิตมากขึ้นมีสีสันในชีวิตมากขึ้นกว่าเดิมและก็มีรูปแบบของการเปลี่ยนแปลงที่จะลุ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเรื่องราวดีๆในเดือนธันวาคมนี้รอให้ชาวราศีสิงห์ได้พบเจออยู่นั่นเองครับแล้วมาพบกันใหม่ในเดือนหน้านะครับคำทำนายดังกล่าวเป็นคำทำนายแบบภาพรวมกว้างๆของแต่ละราศีเท่านั้นครับแน่นอนครับว่าคนเกิดราศีเดียวกันครับแต่ครับบางคนทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปซะทุกอย่างส่วนอีกคนนึงทำอะไรก็ล้มเหลวไปซะทุกอย่างเช่นเดียวกันครับจุดที่ทำให้สองคนนี้แตกต่างกันคือพื้นดวงชะตากำเนิดที่แตกต่างกันนั่นเองครับซึ่งผมจะมี3ปัจจัยหลักนะครับในการดูพื้นดวงชะตาแบบเจาะลึกดังนี้ครับปัจจัยข้อที่1คือทักษะจรและทักษะกำเนิดไม่เหมือนกันครับแน่นอนครับว่าคนเราเกิดมาแม้จะเป็นราศีเดียวกันแต่ทักษะจรและทักษะกำเนิดจะไม่เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นนี่คือจุดเปลี่ยนครับว่าทำไมคนนึงประสบความสำเร็จอีกคนนึงดาวเดินดีเหมือนกันแต่ทำไมเขาไม่สำเร็จเพราะว่าเขาอาจจะมีทักษะที่เป็นกาลีจรนั่นเองครับปัจจัยข้อที่2นะครับต้องเจาะลึกลงไปจนถึงพื้นดวงชะตาของคนคนนั้นครับแน่นอนครับในราศีจักรนะครับทุกคนจะมีพื้นดวงเดิมของแต่ละบุคคลอยู่นะครับและพื้นดวงเดิมนั้นแหละครับจะยึดติดนะครับว่าดาวจรนะครับที่ผมทำนายณปัจจุบันนี้มันมีเกณฑ์นะครับในการทับเล็งกุมหรือโยกหรือจตุโกณนี่แหละครับจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับในการเป็นปัจจัยชี้ขาดว่าทำไมดวงชะตาคนนั้นถึงดีแต่ดวงชะตาคนนี้ถึงไม่ดีตามคำทำนายนั่นเองครับเพราะว่านะครับในพื้นดวงของแต่ละบุคคลย่อมแตกต่างกันไปนั่นเองครับปัจจัยข้อที่3คือการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาเลยทีเดียวครับต้องบอกว่าการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาหรือดวงการดูดวงแบบนวางจักรนะครับผสมกับการดูดวงแบบราศีจักรผนวกเข้าด้วยกันเป็นการดูดวงแบบที่เพิ่มความแม่นยำแบบทวีคูณเข้าไปแบบขั้นสูงสุดนะครับนี่จึงเป็นการดูดวงแบบการันตีได้ว่าคุณสามารถเจาะลึกในดวงชะตาของคุณอย่างแท้จริงเกิดขึ้นได้ครับและ3สิ่งนี้แหละครับจะเป็นจุดสำเร็จนะครับว่าทำไมดวงของคุณจึงแตกต่างกันบางคนครับราศีเดียวกันแท้ๆแต่คนนั้นดวงดีและคนนี้ทำไมกลับดวงไม่ดีสำหรับใครนะครับที่สนใจดูดวงชะตาแบบเจาะลึกจนไปถึงไส้ดวงชะตาเลยทีเดียวแอดไลน์ของผมมาได้เลยครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งช่องของผมเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดโอกาสดีๆในคำทำนายใหม่ๆที่จะมีมาในทุกๆสัปดาห์และทุกๆเดือนครับ